ไลค์เมนต์สนั่นโบว์ เมลดาลงรูปแกงตัวเองคนอะไรหลับก็ยังสวย คนอีหยังสวยทุกอิริยาบถ ก่อนหน้านี้นางเอกสาวโบว์ เมลดาสร้างกระแสฮือฮาด้วยภาพติดบัตรพาสปอร์ต ที่หลายคนเห็นแล้วยังต้องเอ่ยปากชมพร้อมยกนิ้วให้ล่าสุด โบว์ เมลดาก็ได้สร้างตำนานบทใหม่อีกครั้ง กับภาพนอนหลับที่หลายคนต่างลงความเห็นว่าก็ยังสวยแม้เจ้าตัวจะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ก็ตาม โดยโบว์ เมลดาได้เผยภาพพร้อมระบุแคปชั่นบอกเล่าเรื่องราวว่าเมื่อเรามานวดและอยากหลับสวยเหมือนกับนางเอกละคร แต่สิ่งที่ได้ทำไมงานนี้หลายคนแห่คอมเมนต์สนั่นไอจีว่านอนยังไงให้น่ารัก เออ สวยทุกอิริยาบถค่ะ สวยอยู่นะว่าไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า สวยอยู่นะนาตาชา ฮ่าฮ่าฮ่า หลับก็ยังสวยอยู่นะไม่สวยตรงไหนก่อน